은단호.
หลังจากที่ฮารุพาดันโอเดินหนีมาจากแบ็คยอง ดันโอลากฮารุมาที่ห้องสมุด แล้วซักไซไล่เลียงเรื่องที่เกิดขึ้นกับเขา ฮารุก็จำเรื่องราวใน stage ไม่ได้เหมือนกัน แต่เขากลับจำช่วงเวลาที่อยู่กับดันโอได้ทั้งหมด เหลือเชื่อ นายตื่นรู้แล้วจริงๆด้วย ดันโอบอกกับฮารุ ดันโอดีใจกระโดดโลดเต้นที่ฮารุจำเธอได้แล้ว แต่อยู่ๆฉากก็ถูกตัดมาใน stage
은단호.
แบ็คยองเดินเอานาฬิกาเรือนใหม่มาคืนดันโอแล้วขอโทษเธอ แต่ดันโอไม่รับ รักข้างเดียวน่ะ ไม่ใช่แค่ทำให้คนที่รักทรมานหรอก แต่ยังทำให้คนที่ถูกรักทรมานด้วย ฉันเข้าใจแล้ว จากวันนี้ไปเราไม่ใช่คู่หมั้นกันแล้ว
은단호!
พูดจบชาก็กลับมาเป็นมิติเงาอีกครั้ง สุดยอด ตัวละครของฉันพูดอะไรแบบนั้นได้ด้วยเหรอเนี่ย ดันโอรู้สึกทึ่งกับตัวเอง เพราะปกติจะโดนแบ็คยองพูดทำร้ายจิตใจอยู่ฝ่ายเดียว ที่บ้านของดันโอ เธอกำลังเอาแต่นั่งเพ้อถึงตอนที่อยู่กับฮารุจนเหมือนคนบ้า ยิ่งคิดก็ยิ่งเขิน หยุดนะ เลิกคิดถึงเขาได้แล้ว ดันโอรีบดึงสติตัวเองกลับมา แต่พอนึกถึงตอนที่เธอทำตัวบองๆกับฮารุก็เริ่มรู้สึกอาย โธ่เอ้ย เขาจำทั้งหมดไม่ได้หรอก ไม่ใช่ทั้งหมดแน่ ดันโอพยายามพูดปลอบใจตัวเอง ดันโอมาถึงห้องเรียนเป็นคนแรกอย่างอารมณ์ดี
안녕.
สักพักฮารุก็เดินเข้ามา อันยอง นี่คงจะเป็นครั้งแรกที่เขาเป็นคนทักดันโอก่อน ดันโอลังเลที่จะถามฮารุว่า เขาจำเรื่องราวที่ผ่านมาได้มากแค่ไหน เธอจำได้มากแค่ไหน จู่ๆฮารุเป็นคนถามขึ้นมาก่อนอย่างกับอ่านใจได้ ดันโอตกใจรีบปฏิเสธว่า เธอจำอะไรไม่ได้ทั้งนั้นก่อนจะเฉชัยไปว่า เช้านี้อากาศหนาวจัง แต่ด้วยความแสนซื่อของฮารุที่ได้ยินดันโอบ่นว่าหนาว ก็รีบถกเสื้อของตัวเองขึ้น ทำเอาดันโอตกใจ นี่ สถานการณ์ไม่เหมือนกันสักหน่อย ดันโอพยายามสื่อให้ฮารุเข้าใจ แสดงว่าเธอจำได้ทั้งหมด ฮารุจับโป๊ดันโอได้ซะแล้ว แหม ไม่เนียนเอาซะเลยนะดันโอ ส่วนดันโอก็ได้รู้ว่าฮารุจำเรื่องราวตอนอยู่กับเธอได้ทั้งหมด โถไม่น่าเลย ฮารุกินขนมอย่างอร็ดอร่อยจนเลอะปาก ดันโอเห็นก็ยื่นมือไปเช็ดให้ แต่ยังฟินกับคู่นี้ได้ไม่ทันไร ซีนของตัวประกอบก็ได้จบลงไป เมื่อจูดาตะโกนออกมาว่า นำจู จูดาวิ่งมาหานำจูเพื่อเอาเงินค่าซักแห้งมาให้ ดันโอที่ได้แต่นั่งมองอยู่ก็บ่นพึมพำว่า นักเขียนนั้นไม่สร้างสรรค์เอาซะเลย ยังคุยกันเรื่องซักแห้งอยู่อีก ฮารุที่มองอยู่ก็ทำหน้างง ดันโอจึงอธิบายให้ฟังว่า นำจูและจูดา คือพระเอกและนางเอกในการ์ตูน โดฮวาเดินเข้ามาหาทั้งคู่ ดันโอจึงแนะนำว่า โดฮวาคือพระรอง ซึ่งก็ไม่ได้มีหน้าที่แตกต่างจากตัวประกอบอย่างเราทั้งสองคนเท่าไหร่ อดทนไว้นะ ฮารุให้กำลังใจโดฮวา พร้อมกับยื่นแซนด์วิชที่ตัวเองกินแล้วให้กับเขา ถ้าไม่รับจะดูเสียมารยาทไหมคะเนี่ยโดฮวา ทั้งสามคนพากันมาที่ห้องอาหาร ดันโอพยายามอธิบายให้ฮารุเข้าใจถึงความแตกต่างระหว่างมิติเงากับ stage เพื่อวางแผนที่จะเปลี่ยนเนื้อเรื่อง ฮารุจับตุ๊กตาขึ้นมาดู ก็รู้สึกเจ็บที่มือจึงรีบปล่อยมันทิ้ง พร้อมกับเทพบุตรหมึกแห้งที่เดินเข้ามาพอดี ฉันว่าเธอควรหยุดได้แล้ว เทพบุตรหมึกแห้งพยายามที่จะห้ามไม่ให้ดันโอเปลี่ยนเนื้อเรื่อง แต่ดันโอไม่สนใจเดินหนีออกจากห้องไป ตัดภาพมาที่เทพบุตรหมึกแห้งที่กำลังอ่านหนังสือการ์ตูนอยู่ แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นการ์ตูนคนละเล่มกับเรื่องความลับ เมื่อเขาปิดหนังสือลง ก็แสดงให้เห็นชื่อของหนังสือเล่มนั้นว่า มัทุรดา ทันใดนั้นก็มีเสียงประหลาดเกิดขึ้น เทพบุตรหมึกแห้งจึงเดินตามเสียงนั้นไป แล้วก็พบกับหลุมดำอีกครั้ง ฉากถูกตัดเข้ามาใน stage ดารามาช่วยกันกรี๊ดหน่อยเร็ว เสียงโห่ร้องกรี๊ดกราดของเหล่านักเรียนดังกึกก้องเมื่อรถสุดหรูวิ่งเข้ามาในโรงเรียน ดันโอกับฮารุออกมายืนต้อนรับแม่ของนัมจู ซึ่งเป็นดาราดัง เมื่อฮารุเห็นหน้าแม่ของนัมจูก็มองตามอย่างไม่ละสายตา เหมือนกับว่าเคยเห็นที่ไหนมาก่อน ตัดภาพมาที่ห้องเรียน เพื่อนๆทุกคนต่างลุ้นกันว่าจะได้รับเชิญไปปาร์ตี้วันเกิดของนัมจูหรือไม่ ทันใดนั้นก็มีภาพใน stage ต่อไปปรากฏขึ้นในหัวของดันโอ ซึ่งเป็นภาพในปาร์ตี้วันเกิดของนัมจู แล้วก็ฉายให้เห็นว่านัมจูให้รองเท้ากับจูดาเป็นของขวัญ แล้วภาพก็ฉายต่อไปที่นัมจูกำลังสั่งให้พ่อครัวดูแลเรื่องเค้กว่า ต้องดูให้แน่ใจว่ามันอร่อยจริงๆ เพราะผู้หญิงของเขาชอบสตรอเบอรี่ และภาพก็ฉายไปตอนที่พนักงานเสิร์ฟกำลังถือเค้กเข้ามาในงาน และข้อเท้าก็พลิกทำให้ล้มลงมาที่จูดา แต่นัมจูดึงเธอไว้ทัน และเขาก็ประกาศต่อทุกคนว่า จากนี้ไปผู้หญิงของฉันคือยอจูดาเท่านั้น ดันโอเล่าฉากที่ปรากฏขึ้นในหัวเธอให้โดฮวาและฮารุฟัง โดฮวาถึงกับสิ้นหวัง เพราะพระนางกำลังจะประกาศคบกันแล้ว พระรองอย่างเขาก็ต้องกินแห้วตามสเต็ป ดันโออาสาที่จะช่วยโดฮวาเปลี่ยนเรื่องราวที่จะเกิดขึ้น เธอหันไปขอความช่วยเหลือจากฮารุ แต่ดูเหมือนว่าเขาไม่ค่อยอยากจะช่วยสักเท่าไหร่ ตัดภาพมาที่สนามเทนนิส ฉากถูกตัดเข้า stage อีกครั้ง แบ็คยองและฮารุเป็นคู่ตีเทนนิสกัน แต่ฮารุไม่สามารถรับลูกหรือตีโต้ตอบกับแบ็คยองได้เลย แต่เมื่อกลับมาในมิติเงา ฮารุก็สามารถขยับตัวได้ และเสิร์ฟลูกเทนนิสจนแบ็คยองรับลูกไม่ได้ ตัดภาพมาที่เทพบุตรหมึกแห้งกำลังอ่านหนังสือการ์ตูนในฉากที่ฮารุและแบ็คยองตีเทนนิสกันรูปตัวละครที่อยู่ในหนังสือการ์ตูนเป็นชายหนุ่มใส่แว่นจอมทึ่มแต่อยู่ๆก็กลายเป็นหนุ่มหล่อหน้าตาดีทำให้เทพบุตรหมึกแห้งประหลาดใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น วันงานปาร์ตี้โดฮวาและดันโอมาที่งานตามนัดหมายแต่ดูเหมือนว่าสูทของฮารุจะดูโดดเด่นกว่าใครเพื่อนแถมขากางเกงก็สั้นเต่อคนสูงต้องทำใจหน่อยเนอะ ขณะที่3คนกำลังวางแผนกันอยู่ฉากก็ถูกตัดเข้ามาที่ stage อย่างกระทันหันดันโอต้องเข้าไปในงานพร้อมกับแบ็คยองเมื่อกลับมาในมิติเงาฮารุไม่สามารถเข้าไปในงานได้เพราะไม่มีบัตรเชิญ ฮารุพยายามหาวิธีจะเข้าไปในงาน เขามองซ้ายและขวา ก็เหลือบไปเห็นชุดพนักงานเสิร์ฟเข้าพอดี เขาจัดการเปลี่ยนมันและแฝงตัวเข้าไปในงานได้สำเร็จ กลับมาที่ stage อีกครั้ง ฉากค่อยๆดำเนินไปตามที่ดันโอเคยเห็นก่อนหน้านี้ ฮารุพยายามจะเปลี่ยนเรื่องราวบางอย่าง เขานำแก้วไวน์ไปเสิร์ฟให้กับนัมจู นายเข้ามานี่ได้ยังไง แบ็คยองเดินเข้ามาถามฮารุ มีอะไรเหรอ โดฮวาที่เดินตามเข้ามาเอ่ยถาม พอโดฮวาเห็นฮารุก็ตกใจ ทันใดนั้นฮารุก็แกล้งทำแก้วไวน์หกใส่เสื้อนัมจู แล้วบอกให้โดฮวารีบไปหาจูดา โดฮวารีบวิ่งออกมาหาจูดาแล้วพาเธอไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง ทันใดนั้นโคมไฟแสงสีที่ถูกประดับประดาก็สว่างขึ้นแบบสั่งได้ดังใจ จูดา ฉันมีเรื่องจะบอกเธอ โดฮวาพูดเกริ่นขึ้นมา อะไรเหรอ จูดาถามกลับอย่างไร้เดียงสา โดฮวาส่งสายตาหวานก่อนจะบอกกับเธอว่า ฉันชอบเธอ หุยโรแมนติกสุดๆไปเลย แต่เดี๋ยวก่อน ดูเหมือนว่าจะมีใครบางคนไม่ได้รู้สึกแบบนั้นนะ เพราะนำจูที่กำลังเดินตามหาจูดาอยู่ ดันมาเห็นทั้งคู่อยู่ด้วยกันพอดี เอาแล้วไง ใจเย็นๆกันนะคะหนุ่มๆ ตัดภาพกลับมาที่งานปาร์ตี้ ทุกคนต่างแปลกใจว่านำจูหายไปไหน จู่ๆเสียงไมค์ก็หวีดหอนขึ้นจนแสบแก้วหู พร้อมกับใครบางคนที่กำลังเดินเข้ามา ดันโอที่นั่งอยู่ก็ถูกบังคับให้ลุกขึ้นไปโดยอัตโนมัติ แม้แต่ตัวฮารุเองก็ถูกบังคับให้เดินไปด้วย เกิดอะไรขึ้น ฉันทำอะไรเนี่ย ดันโอได้แต่มองหน้ากับฮารุด้วยความประหลาดใจ แต่ก็ต้องเดินต่อไปเพราะไม่สามารถหยุดได้ ทั้งคู่เดินมาหยุดอยู่ที่หน้าเวที ฉันเคยเห็นฉากนี้ในเรื่องราวต่อไปแน่ๆ ดันโอคิดในใจ ทันใดนั้น พนักงานก็ถือเค้กเข้ามาแล้วล้มลงเหมือนกับภาพที่ดันโอเห็นเป๊ะไม่มีผิด แบ็คยองรีบเข้ามาดึงเธอไว้ได้ทัน ฉันขอประกาศอย่างเป็นทางการ จากนี้ไปผู้หญิงของฉันคืออึนดันโอเท่านั้น แบ็คยองประกาศอย่างชัดเจน ซึ่งความจริงแล้วมันควรจะเป็น stage ของนัมจูและจูดา เมื่อแบ็คยองพูดจบ พลุก็ถูกจุดขึ้นอย่างกับนัดไว้ ทุกคนในงานต่างส่งเสียงโห่ร้องกันอย่างคึกคัก ส่วนสาวๆที่คอยตามแบ็คยองก็แทบจะร้องไห้กันเลยทีเดียว โอ้พระเจ้านี่มันอะไรกันเนี่ย ทำไมถึงผิดเพี้ยนได้ขนาดนี้ แล้วต่อไปจะทำยังไงกันดีล่ะ ฝากทุกคนมาเป็นกำลังใจให้พวกเขาต่อในตอนหน้าด้วยนะคะ